สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ขอให้คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือปกป้องคุ้มครองคุณ ดูแลคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้น ให้คุณพบแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดปีตลอดไปค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมนี้ เรื่องอะไร เป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร ให้ไพ่พรหมญาณช่วยบอกที คุณเป็นอย่างไร ชีวิตคุณดวงคุณในเดือนมกราคมนี้ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ พระพิรุณ ความร่มเย็น เพราะเนี่ย เพราะคุณจะพบกับความสุขความร่มเย็นละ ถ้าเรื่องที่ที่ผ่านมาคุณเหน็ดเหนื่อยอดทน ฝ่าฟันอุปสรรคมามาก แล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณจะประสบผลสำเร็จ หรือไม่บางคนบางท่านคุณกำลังริเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ค้นคว้าค้นพบ เรื่องราวใหม่ๆ งานใหม่ชีวิตใหม่เรื่องใหม่ๆ ที่คุณจะลงมือทำเนี่ย ด้วยความด้วยสติปัญญาความสามารถของคุณเนี่ย จะประสบผลสำเร็จ เมื่อคุณอดทน เริ่มต้นที่จะต้องอดทนต่อสู้ แล้วพบกับเหมือนติดขัดนะช่วงแรกๆอ่ะ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสมหวัง ประสบผลสำเร็จความร่มเย็นเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคนรอบข้างคุณก็จะได้รับความสุขความร่มเย็นจากคุณ เพราะคุณเป็นคนใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือ นะในเดือนนี้ ความร่มเย็น ความคิดค้น คิดเรื่องราวสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามา แล้วพัฒนาตัวคุณจะประสบผลสำเร็จ บางคนบางท่านคุณกำลังเริ่มต้นใหม่หรือไม่คุณกำลังประสบกับความสุขความสำเร็จ ที่คุณเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมา ช่วงเวลาที่คุณจะได้สมหวัง ชีวิตคุณน่ะก้าวหน้าไปข้างหน้าแม้จะเหน็ดเหนื่อย ณ ตอนนี้เป็นอย่างไรนะพระอินทร์ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามย้ำซ้ำถ้าคุณเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาแล้วช่วงเวลาที่คุณประสบผลสำเร็จ นะคุณมีความรู้ความสามารถ เหมือนมาจากตัวคุณเองเนี่ยผลักดันให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบไม่มีที่สิ้นสุด พระอินทร์การ ภาระที่ต้องแบกรับ ในชีวิตในเรื่องราวต่างๆมีลูกน้องบริวารมีภาระที่แบกรับมากขึ้นมีความเป็นผู้นำขยายกิจการความก้าวหน้าและเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปข้างหน้า ตอนนี้ คุณมีความรู้ความสามารถแล้วมาจากความสามารถของคุณนี่แหละ ผลักดันให้คุณได้เป็นที่ยอมรับคนรอบข้าง ผู้คน ด้วยตัวคุณ ก้าวหน้าไปข้างหน้า เป็นการเริ่มต้นที่ดี หรือเป็นช่วงเวลาที่จะประสบผลสำเร็จ ก้าวหน้าไปข้างหน้าแล้วเป็นอย่างไร ทศกัณฐ์ออกรบในทุกเรื่องเรื่องราวนะเพราะคุณเป็นคนที่เก่งแกร่ง ผ่านเรื่องราวมามากมายอะสุขทุกข์ดีร้ายที่คุณต้องเผชิญในสิ่งที่คุณคิดหวังคุณตั้งใจไว้ต้องใช้ความรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไข อย่าใจร้อนวู่วามบุ่มบาม คุณจะสมหวัง เหมือนไพ่ย้ำซ้ำน่ะเพราะใบนี้เหมือนเตือนเพราะทศกัณฐ์ออกรบคุณมากด้วยความรู้ความสามารถเพียงแต่วู่วามบุ่มบามใจร้อนรีบร้อนความดื้อรั้นไม่ไม่ดีอะ ที่คุณจะทำที่คุณลงมือทำที่คุณจะพัฒนาตัวคุณให้ก้าวหน้าไปข้างหน้าเนี่ย ต้องนิ่งพินิจพิจารณาด้วยความรอบคอบ แล้วคุณจะหวังสิ่งหวังที่คิดที่ตั้งใจไว้คุณจะสมหวังประสบผลสำเร็จ ไปข้างหน้า พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ชัยชนะความสำเร็จแต่ก็ยังอ่อนไหวกับชะตากรรมแล้วแต่ละคนละท่าน ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอะด้วยบุญกุศลส่งเสริมสนับสนุนคุณเพราะใบนี้พูดถึง น่ะคุณอะมีอำนาจวาสนาบารมีมีความรู้ความสามารถมากมายในตัวคุณแต่ชีวิตคุณยังขึ้นขึ้นลงลง ในในเดือนนี้แม่หมอดูของเดือนนี้เนี่ยคุณจะคิดจะทำจะตัดสินใจทำอะไรใช้ความรอบคอบ พินิจพิจารณาให้ให้ดีก่อน เพราะยังมีการขึ้นขึ้นลงลงให้คุณแก้ไขแต่ด้วยความดีของคุณอะ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คน เห็น แล้วจะให้ผลตอบแทนด้วยความเป็นธรรมยุติธรรมกับคุณ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เหมือนไพ่จะเตือนคุณนะให้รอบคอบแล้วอย่างไร เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอะสิ่งดีๆความสุขความร่มเย็นความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพียงแต่ก็จะมีเรื่องให้คุณต้องเผชิญให้แก้ไข พระโคนนทิ ความอดทนของคุณเพราะคุณมีความอดทนนะเพราะพระโคนนทิอะ แบกรับภาระทั้งของตัวเองและคนอื่น ว่าเรื่องงานเรื่องคนในครอบครัวเพื่อนคนรอบข้าง ให้คุณอดทน นะพออดทนแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีคุ้มค่าที่คุณอดทนที่คุณเหน็ดเหนื่อยช้าๆจะมั่นคงเพราะตัวคุณเองอ่ะ คุณเป็นคนที่รักเพื่อนรักครอบครัวคนในครอบครัวคนรอบข้างสามารถเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้รับฟังปัญหาของคนอื่นแก้ไขคนอื่นแต่เรื่องของคุณเองเก็บไว้ เก็บไว้ไม่บอกใครแล้วอดทนค่อยคิดค่อยแก้ไข มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนส่องมองคุณอยู่ในความดีของคุณจะได้ผลตอบแทน เพราะใบเนี้ย ย้ำซ้ำน่ะ ความเหมือนน่ะด้วยความดีของคุณน่ะแต่ความแต่ด้วยตัวคุณน่ะยังอ่อนไหวกับชะตากรรมในในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเดือนเนี้ยยังมีขึ้นขึ้นลงลงให้คุณแก้ไขไพ่ว่าในเดือนเนี้ยให้คุณมีสติคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบจะคิดจะพูดจะทำอะไรอ่ะ ให้รอบคอบ คิดให้แก้ไข มีคนอื่นนำอุปสรรคปัญหามาให้คุณในเรื่องของคุณเองให้แก้ไขได้ อยู่ตลอดเวลาและด้วยความรอบคอบด้วยความอดทนอ่ะคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปข้างหน้า ความอดทน คุณมีความอดทนผลักดันให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ เหมือนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่การเริ่มต้น นะเพราะร่มเย็นเดี๋ยวคุณประสบผลสำเร็จแล้วแล้วคุณจะพัฒนาตัวคุณให้ก้าวไปข้างหน้าอีกนะ เพราะพระอินทร์สำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม ในระดับหนึ่งแล้วก็เหน็ดเหนื่อยก้าวไปข้างหน้าแล้วต้องใช้ความรอบคอบชีวิตคุณยังมีการขึ้นขึ้นลงลง ความอดทน พระรามแผงสอน นะ คุณมีเป้าหมายในชีวิตที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนาคุณสามารถประสบผลสำเร็จได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการได้ เพียงแต่รอให้แน่ใจให้มั่นใจหรือใช้เวลาในการคิดตัดสินใจให้รอบคอบไม่ว่าคุณคิดคุณลงมือทำอะไร และในเดือนนี้คุณจะเหมือนตัดสินใจอ่ะจะแล้วจะประสบผลสำเร็จ หรือคุณต้องคิดก่อนเนี่ยเพราะขับเคลื่อนหาเป้าหมายที่ชัดเจนให้แน่นอนให้แน่ใจก่อน เมื่อเมื่อคุณตัดสินใจ ว่าลงมือแล้วคือประสบผลสำเร็จ เป้าหมาย ที่วางไว้ได้ หรือเป็นช่วงเวลาเพราะพยายามซ้ำที่การเริ่มต้นนะตอนเนี้ย ค่อยคิดค่อยแก้ไขเผชิญอดทนช่วงเวลาของเดือนที่ต้องอดทนต้องคิดหรือบางคนบางท่านก็ลงมือทำละจะประสบผลสำเร็จนั้นเหน็ดเหนื่อยมาก่อนแล้ว กามเทพชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆ ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่นะด้วยคุณที่ตัดสินใจไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก ชีวิตใหม่เริ่มต้นโอกาสที่ดีเกิดขึ้นกับคุณเพราะเรื่องราวเหมือน นำเรื่องราวที่ผ่านมาที่คุณได้เผชิญมาปรับปรุงแก้ไขผลักดันให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวัง ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆเข้ามา พระรามแผงสอน พระรามกับนางสีดา อันนี้พระรามแผงสอน พระรามกับนางสีดา ความสมหวัง นะ ด้วยตัวคุณเองนี่คุณคิดคุณตัดสินใจคุณต้องการคุณปรารถนาน่ะ ต้องเหน็ดเหนื่อยมาก่อนแล้วคุณจะสมหวังแล้วคุณจะสมหวังแล้วเนี่ยเพราะใบนี้พูดถึงไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก นะต้องมีอุปสรรคถ้าเป็นเรื่องความรักอุปสรรคมากมายก่อนแล้วคุณจะสมหวังแล้วพบกับเรื่องราวดีๆในเดือนนี้ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปข้างหน้า นะคุณจะได้เฉลิมฉลองเทพธิดาพระจันทร์ ความสุขความสมหวังดังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนาเพียงแต่ อยู่ที่คุณเองตัดสินใจลงมือแล้วก็คือความสำเร็จอาจจะเป็นเดือนนี้เดือนหน้าไปข้างหน้านะช่วงเวลาที่ณตอนเนี้ยขับเคลื่อนหาเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วว่าคุณตัดสินใจ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง ได้บรรลุเป้าหมายที่คุณคิดคุณต้องการได้ แล้วแต่ละคนละท่านคุณจะพบเรื่องราวดีๆช่องทางที่ดีๆในการที่จะก้าวไปข้างหน้าสรุป สร้างบ้านสร้างครอบครัวพระวิษณุกรรมอะสร้างชีวิตสร้างผลงาน ชื่อเสียง คนอื่นได้เหมือนใช้ผลงานของคุณอะ หรือคุณอะสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณเอง ความสุขความสมหวังอยู่ที่คุณตัดสินใจบางคนบางท่านอาจจะเป็นสร้างบ้านสร้างชีวิตผลงานนะที่คุณจะลงมือทำอ่ะคุณอดทนมาแล้วสำเร็จสมหวังแล้วแต่ชีวิตคุณไม่หยุดอยู่แค่นี้ก้าวไปข้างหน้าหรือเป็นช่วงเวลาเนี่ยเพราะใบนี้พูดถึงการสรุป ช่วงเวลาที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยนะตอนเนี้ย ย้ำซ้ำเพราะใบแรกมา เมื่อคุณให้คุณอดทน ความมานะพยายามต่อสู้อุปสรรคขวากหนามที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อสิ้นสุดนะผลงานของคุณเนี่ย คุณเงินไหลนองทองไหลมาน่ะทั้งชื่อเสียงการเงินเข้ามาหาคุณแบบไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องดีๆโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณทุกคุณเหน็ดเหนื่อยมาก่อนแล้วเผชิญทั้งสุขทุกข์ดีร้ายเข้ามาแล้ว แล้วคุณจะได้รับชีวิตใหม่แล้ว ฮะตอนนี้ความร่มเย็นแล้วคุณก้าวมาพัฒนาตัวคุณเองไปข้างหน้าเนี่ย แต่คุณต้องมีเรื่องที่คุณต้องเผชิญต้องพบเจอ เอ่อ ต้องรอบคอบอ่ะเหมือนไพ่เตือนคุณให้คุณรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไขที่คิดที่หวังที่ตั้งใจที่จะทำย้ำซ้ำให้แน่ใจให้มั่นใจแล้วลงมือทำได้อย่าดื้อรั้นในเดือนนี้ เหมือน มีแค่พลังงานเนี่ยเพราะคุณเก่งมากด้วยความสามารถจะต้องค่อยคิดค่อยแก้ไขให้ให้รอบคอบ เพราะคุณเองเนี่ยเพราะใบนี้พูดถึงอ่อนไหวเป็นคนใจอ่อนคิดสงสารหรือด้วยความลังเลไม่แน่ใจในการคิดจะทำอะไรลงไปอะให้มีสติ พินิจพิจารณาให้รอบคอบเพราะคุณใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือ ถ้าให้มั่นใจแล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองดังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนาถึงแม้มีอุปสรรคเข้ามา คุณก็สามารถปกป้องคุ้มครองตัวคุณเองได้นะ กระต่ายน่ารัก ห่วงใยเอาตัวรอดจากอุปสรรคต่างๆด้วยตัวคุณเองคิดตัดสินใจ เรื่องราวดีๆโชคดีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้ แล้วคุณจะก้าวไปข้างหน้า ใต้สำรับ เทพพระอังคาร คุณมากด้วยความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณ ด้วยความไม่ประมาทคุณจะก้าวไปข้างหน้าสำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณคิดในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ ในสิ่งที่คุณคิดคุณทำคุณต้องการ แล้วเรามาดูว่า เรื่องดีๆให้ไพ่แนะนำคุณไพ่ทำขวัญ บอกอะไรคุณ เพราะในเดือนนี้ เรื่องราวดีๆในหัวข้อโอกาสที่ดีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณคุณคุณมีความสุขความร่มเย็นและคิดค้นสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมเพียงแต่คุณอะเผชิญกับ ที่ต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นความก้าวหน้ามากกว่าเดิมแล้วผลักดันด้วยตัวคุณเองน่ะผลักดันตัวคุณให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบไม่มีที่สิ้นสุดน่ะเพราะใบสรุปก็คือการสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านพัฒนาตัวคุณก้าวไปข้างหน้ามากกว่านี้แต่ถ้ามองดูค่ะไพ่ไพ่เหมือนเตือนคุณอะ ที่จะเกิดขึ้นอะที่คิดที่หวังรอบคอบ เพราะวันนี้ยังขึ้นขึ้นลงลงให้คุณแก้ไขนะตอนเนี้ยเผชิญ ขึ้นขึ้นลงลงแต่คุณก็จะสมหวังได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา เพราะคุณมีความอดทน อดทน ชอบช่วยเหลืออดทนกับทุกเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณอะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ ต้องภาระที่ต้องแบกรับต้องอดทนแต่คุณอะจะได้รับผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าที่เหน็ดเหนื่อยบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คิด โอกาสที่ดี ก้าวไปข้างหน้า แล้วไพ่ จะบอกคุณว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร เกิดอะไรขึ้น ไพ่ทำขวัญอยากบอกอะไรคุณ รักษาอาการให้คุณดูแลสุขภาพ ตัวคุณเอง ในชีวิตคุณอะทุกด้านตัวคุณสุขภาพ อาการของคุณ ตัวคุณบุคลิก นิสัยใจคอความเป็นอยู่สุขภาพ ดูแลตัวคุณในในทุกด้านในทุกเรื่อง ให้คุณดูแลตัวเอง เพิ่มขึ้นต่อสู้นะ แล้วคุณจะก้าวหน้านะเพิ่ม เพิ่มเงินเดือนในการต่อสู้ที่ที่ต่อสู้กับเรื่องราวทุกอย่างที่จะเข้ามา ในเดือนนี้และเดือนต่อๆไปอ่ะให้คุณดูแลตัวคุณสุขภาพคุณให้ดีต่อสู้กับหลายๆเรื่องเข้ามา เพื่อเรื่องราวดีๆที่จะต่อสู้ที่จะได้ดีกว่าเดิมอ่ะเพิ่มขึ้น ขยายขึ้นในเรื่องงานเรื่องเงินชีวิตคุณก้าวหน้าไปกว่าเดิม พัฒนาชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป สัมผัสได้คุณสัมผัสได้คุณรู้ว่าสิ่งไหนดีไม่ดีอ่ะอันนี้ขาวนี่ดำอ่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะประสบผลสำเร็จสมหวังอย่างไรเพราะคุณเหมือนไพ่จะบอกว่าคุณมีญาณสัมผัสญาณสังหรณ์ที่ดีอยู่ที่ตัวคุณเอง คุณนิ่งให้คุณดูแลตัวคุณ ดีๆทั้งสุขภาพแล้วคุณจะก้าวหน้าไปกว่านี้ต่อสู้กับทุกเรื่องได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น รับช่วงต่อเนี่ย ก็จะได้รับผิดชอบก้าวหน้า นะ ขยับขยายก้าวหน้าไปข้างหน้า ณตอนนี้ เราสรุปอย่างไร ไพ่ทำขวัญบอกว่า เบื่อหน่ายถ้ารู้สึกเหน็ดเหนื่อย ดูแล ดูแลตัวคุณไพ่ย้ำซ้ำนะ เนี่ยให้ให้คุณดูแลทั้งสุขภาพตัวคุณจิตใจ ร่างกายทุกอย่างที่เป็นคุณน่ะให้คุณดูแลตัวคุณ เพื่อความก้าวหน้าไปข้างหน้ามีความรับผิดชอบน่ะ แล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ